ชาวบ้านซอยงามวงศ์วาน ห้าสิบเก้า นะครับมาร้องรายการสถานีประชาชนนะครับอยากให้พชฮะมีการทบทวนแก้ไขแบบการก่อสร้างบ้านมั่นคงเพราะหวั่นว่าจะไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนเล่าให้ฟังฮะแบบนี้ครับมีตัวแทนของชาวบ้านที่ซอยงามวงศ์วาน ห้าสิบเก้า นะครับก็มากันหลายคนเลยส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้สูงวัยครับ ก็ต้องการที่จะส่งเสียงสะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างบ้านมั่นคงนะฮะ มันจะไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เพราะอะไรฮะเพราะณตอนนี้เนี่ยมีการตัดต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขาเนี่ยหวงแหนและมีการคัดค้านมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี หกสอง แล้วอีกอย่างหนึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไม ไม่ให้มีการก่อสร้างบ้านมั่นคงเนี่ยที่ท้ายซอยซึ่งตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่ามันมีพื้นที่อยู่ แต่ณตอนนี้เนี่ยแบบที่เห็นคือว่ามีการสร้างอยู่ที่บริเวณต้นซอย สิ่งที่เขากังวลนะครับว่ามันจะมีช่องทางของถนนฮะจะมีการหักลักษณะคือว่าเป็น เก้าสิบ องศาก็หวั่นว่าถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างเสร็จไปแล้วแล้ว หากเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเช่น รถดับเพลิงเข้ามาจะเข้ามาได้โดยสะดวกไหม อีกอย่างหนึ่งคือว่า ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่พวกเขากังวลกันเนี่ยนะฮะมันก็จะกระทบต่อไปในอนาคตหรือเปล่าเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยหายไป และยังไม่พอนะฮะว่าคุณภาพชีวิตของพวกเขาเนี่ยต่อไปเป็นอย่างไรเนื่องจากว่า ผู้สูงวัยจะอยู่ในพื้นที่นั้นซะส่วนใหญ่ นะเขาก็เลยต้องการเรียกร้องและนี่ฮะคือสิ่งที่พวกเขาสะท้อนออกมาในรายการสถานีประชาชนครับ
คือจริงๆเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยฮะที่ที่ยังพูดไม่หมดนะครับ แต่อย่างอยากให้เห็นก็คือว่า สิทธิ์ต่างๆเนี่ยที่กำหนดมานะครับสวยหรู แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการปกป้องสิ่งแวดล้อมเนี่ยตั้งแต่รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสาม ประชาชนมีสิทธิ์ปกป้องสิ่งแวดล้อมตัวเองนะฮะหรือแม้แต่พรบองค์กรมหาชนเนี่ยล่มใหญ่ขององค์กรมหาชนทั่วทั่วประเทศเนี่ย วัตถุประสงค์การเรื่องที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมนะครับและแม้แต่พรกของพอชเองนะครับ ก็พูดเรื่องการพัฒนาที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม แล้วจะพูดทำไมเยอะแยะในเมื่อไม่ให้สิทธิประชาชนจริงนะครับ ที่เราต้องไปเรียกร้องกับรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ เพราะมาตรา สี่สิบ ของพรกพชเนี่ยรัฐมนตรีมีสิทธิ์ยับยั้งโครงการที่พชทำแล้วขัดกับวัตถุประสงค์ คือการพัฒนาที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมชัดเจนครับ ต้องทบทวนครับ แล้วประชาชนในกรุงเทพเนี่ยท่านยังทราบไหมครับว่าผลกระทบจากบ้านมั่นคงเนี่ย จะเกิดหายนะอะไรบ้าง ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งน้ำท่วม ยังมีอีกหลายกฎหมายหลายประเด็นครับที่เราสงสัยแต่เรายังมีเวลาไม่พอนะครับ
เรื่องนี้นะครับเราคงจะมีการนำเสนออย่างต่อเนื่องครับเพื่อที่จะหาทางออกให้กับประชาชนครับหากว่าท่านใดมีปัญหาใดๆให้คุณสามารถส่งเรื่องมาที่รายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส และก็สามารถติดตามได้นะครับในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาทางช่องกฎหมายเลขสามครับ